ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ภูเก็ตไม่ใช่ที่กระบี่แล้ว หลังจากที่ลงเครื่องมาสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือต้องรีบออกมาขึ้น shuttle bus เพราะว่า รอบของ shuttle bus มันจะมีตามเครื่องที่ landing นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไปถึงอ่าวนางเลย เข้ามาถึงที่โฮสเทลแล้วนะคะ ชื่อว่าแทนโฮสเทลตอนแรกแบบรถบัสบอกว่า นี่ถึงแล้วถึงแล้วตันตันโฮสเทลอะไรว่าตันแล้วก็ไม่ได้ลงจนกระทั่งเขาแบบลุกขึ้นมาเรียก กราฟิกแบบสวยมากเลยพวก รูปภาพที่เขาวาดอะไรเงี้ยเขามี detail แล้วก็เข้ากับคอนเซปต์แทนโฮสเทลมาก ตอนนี้ก็มาอยู่ที่อ่าวนางบีชแล้วนะคะ ตอนนี้แบบเวลานี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินด้วย ทุกคนเยอะมากเลยอ่ะ แบบ ให้ดูหาดนะ เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆตรงนี้จะสามารถเช่าเรือ หางยาวไปดูพระอาทิตย์ตกดินกลางอ่าวได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองเดินไปตรง อีกสักที่หนึ่งเลยเนี่ยที่ชอบที่สุดเลยก็คือ สันหิน เจ๋งมาก นี่นะคะก็อยู่ใน อ่าไร่เลแล้ว จริงๆวันนี้ตั้งใจจะไป จุดชมวิวให้ได้ เพราะว่าเพื่อนที่โฮสเทลบอกมาบอกว่า มึงไปคนเดียวได้นะ เพราะว่า ใครๆเขาก็ไปกัน ทางมันอาจจะยากแต่ว่าเดี๋ยวก็ไปเจอคนอื่นตรงนั้นเอง โอเคเชื่อ อ๋อเจอแล้ว ในที่สุดนะคะ เราก็มาถึงแล้วที่จุดชมวิว อะไรวะ จุดชมวิวไร่เลย์ค่ะ หรือว่าไร่เลย์ viewpoint ตรงนี้เราจะสามารถเห็นหาดไร่เลย์ แล้วก็ไร่เลย์ฝั่งตะวันตก แล้วก็ฝั่งตะวันออกนะคะ ก็คือซ้ายกับขวา แล้วก็ถ้าเกิดว่าหลังภูเขาก้อนนั้นก็เป็นอ่าวนาง ทางไปบูลากูนเนี่ยเราต้องไหนคะทาง
Because this is the only way to go there, but they want to be safe, so they have to tell you this, so if anything happens to you,
One hundred one thousand บาท
they're covered. That's the point. <laughs> It's the
เฮ้ย ด้านล่างคือลากูน นี่คือลากูน Incredible ในที่สุดนะคะ แล้วก็ลงมาที่ชายหาดฝั่งไร่เลย์เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เท้าเปล่ากับคนแปลกหน้าสองคน เอ้ยไปถึงจุดชมวิวไร่เลย์แล้วก็บูลากูนได้ คือแบบนับถือใจตัวเอง แล้วก็ขอบคุณตัวเองมากที่พาไปถึงตรงนั้นได้และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่หาดไร่เลย์บีชนะคะ หลังจากที่เหนื่อยมาทั้งวัน ไม่ได้เหนื่อยอะ คือยากมากอะ แล้วก็มาจบที่ sunset mission ของวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นเรือกลับดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าดึกกว่านี้เดี๋ยวจะแพง